Run to Paradise นี่เป็นถุงที่ที่บ้านมีเยอะพอสมควร เมื่อวานไปเที่ยวพิษณุโลก ลืมเลย มารยาทไม่มี สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พบกับช่องมนุษย์ตะขาบ และวันนี้ไม่ได้เปิดคัตเตอร์เลยอะถุงคัตเตอร์ฟังเสียง ชื่นใจสบายใจแล้ว Altra ถนน โลโก้เขาคือถนน โค้งแบบ Altra อันนี้มาจาก Run to พิษณุโลกนะ มันคืออะไร M คือ Man Experience Flow 2 Berlin 11 45 10 ไม่มีบอกเป็น CM นะครับ ดูกันเลย ตึ้ง ตึ้ง ผมไม่มี Experience 1 นะ แต่ผมมีรุ่นเก่ากว่านั้นก็คือ Forward Forward ก็คือต้นตระกูลของพวกนี้นี่เองของ Experience นะครับ เขาเปลี่ยนจากคำว่า Forward เป็น Experience Forward ต่างกับ Experience Flow รุ่นแรกแค่ upper นะ แล้วก็ผ้า เอ้ยไม่ใช่ แล้วก็ midsole นะ เนื้อ midsole ที่ต่างกัน ความสูง 28 32 นะครับ drop อยู่ที่ 4 นะสำหรับซีรีส์นี้ ซีรีส์ Forward หรือซีรีส์ Experience ก็คือเป็นรองเท้า drop ต่ำนะ แต่มี drop เพราะว่าบางท่านไม่สามารถ เรียกว่าอะไร ไม่สามารถวิ่งได้กับรองเท้า Zero Drop นั่นเอง รองเท้าหนาจริงนะครับ Forward อยู่ที่ข้างหน้าอยู่ที่ 31 นะ ในไซส์ผมนะ 31 กับ มันก็ต้องเป็น 35 ใช่ไหม วัดจริงผมว่า drop มันเยอะกว่านะ เยอะกว่าหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง 36 ครึ่ง ข้างหน้า 31 drop 5 ต่างกันนิดหน่อย เดี๋ยวให้ดูก่อน แล้วก็มาเป็นเจ้านี้ เดี๋ยวชั่งน้ำหนักกันนิดนึงนะครับ อ่ะเอาเจ้านี้ก่อนนะ forward forward ถ้าจำไม่ผิด255ปะ เป๊ะเลย255นะบางคู่ก็จำได้บางคู่ก็จำไม่ได้255กับ นี่ล่ะ260หนักขึ้นเงี้ย หนักอะไรเนี่ย กาวมั้ง257โอเคถือว่าไม่หนีกันนะ255 257 260โอเค นะอาจจะหนักตัวหนังสืออันนี้มั้ง นะ ทรง พื้น เปลี่ยนไปนิดนึงนะด้านหน้าคล้ายกันนะครับเปลี่ยนแนวเล็กๆน้อยๆนะเปลี่ยน เอาโซนิดๆหน่อยๆเปลี่ยนบริเวณพื้นแถวนี้นะ ดูแนบขึ้น ตัวอันนี้ที่เปื้อนว่าผมลองที่ร้านนะ ไม่ได้เอายังไม่เอาไปวิ่งเลย แล้วก็ยางส้นจากมีแค่ข้างนอกก็มีข้างในด้วยการที่มียางส้นข้างในจะเพิ่มความมั่นคงมากขึ้น อย่าดูถูกนะนิดเดียวมันก็มีผลนะเนี่ยลงส้นปึ้งปึ้งมันก็จะไม่ยุบรองเท้าก็จะเอียงในน้อย นะ ซื้อเพราะสี เท่านั้นเลยจริงๆไม่ได้คิดว่าอะไรมากคือเห็นสีปุ๊บก็เลยซื้อ ความหนาไม่ต้องวัดนะเท่ากัน ดอกก็ต้องเท่ากันนะครับดูด้วยตาเนี่ยเท่ากันเลย31กับ35กว่าๆนะครับ drop 4กว่าๆ drop 5อะไรเงี้ยแหละประมาณนี้แหละ ก็โอเคทรงล่ะ ผ้านะแบบเมื่อวานผมจำไม่ได้เพราะผมไม่ได้ดูคู่นี้ ลายเส้น pattern ยังคงเดิม ลายผ้าเปลี่ยนไปนิดหน่อยเห็นไหมมีเป็นเส้นๆ ขีดๆนะ อย่างแรกคือคาดว่า จะเย็นกว่า forward แล้วก็พอๆกับ experience 1นะ experience 1 ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้แหละผมจำไม่ได้เพราะผมไม่มี นะแล้วก็ หางหลังต่างไปนิดนึง นะครับด้านข้าง upper ไม่ใช่ upper พูดผิด midsole นะ midsole เปลี่ยนทรงไปนิดหนึ่ง นิดเดียวจริงๆเห็นไหมมันทำ คือถ้าเป็นรุ่นแรกมันจะประมาณนี้ รุ่นหลังจะทำให้ดูเพรียวขึ้นนะครับแล้วก็เกลาออกนิดหน่อยไม่มีตราอัลต้า จุดใหญ่ใจความที่ซื้อมา อันนี้เป็นโฟม อะไรอะ Eco อะไรสักอย่างหนึ่งนะผมจำไม่ได้แล้วกับแล้วเขามีเขียนไว้ด้วยกับตัวนี้นะซึ่งเป็นเหมือนกับ Experience ตัวแรก นะครับเป็นโฟมเดียวกันแต่เวลาใส่ผมรู้สึกว่า Experience มีความแน่นกว่า Forward นิดนึงนะดู ย้อนความหลังกันนิดนึงประมาณนี้ บีบ คู่นี้ใส่บ่อยนะเพราะชอบสีด้วยแล้วก็ชอบการวิ่งของมัน ไม่มีอะไรเบา นะแล้วก็วิ่งสนุกวิ่งไปได้เรื่อยๆดูนะ อันนี้เป็นเขาเขียนมาแล้วโฟม Eco P3S เป็นไงครับคนละเรื่องคนละโลกในที่สุด Altra เขาก็ ยอมมาทำโฟมแบบนี้ feel เหมือน Torin ไหมไม่ Torin ที่ว่านิ่มๆอันนี้นิ่มกว่า ดูความนุ่ม นุ่มมะนุ่มผมลองเหยียบที่ร้านแล้วคือซื้อเลย นุ่ม แล้วก็เด้งกว่า Altra ปกตินะอย่างชัดเจน feel ไม่ได้เหมือน Tempo ไม่ได้เหมือน ตัว คาร์บอนอะ Vanish Carbon นะไม่ได้เหมือน Vanish Carbon 2นะอันนั้นมันจะแบบ แน่นกว่านี้นิดนึงนะครับแต่ในการกระทืบมันคล้ายกันคือ มันสู้เท้ามันไม่ยวบมันนุ่มนะมันสู้เท้ามันตึ้ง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 แล้วก็ออกไปเลยนะครับถือว่าโอเคดีนะน้ำหนักโอเค รองเท้างอได้นี่ไม่ใช่รองเท้าคาร์บอนงอได้นะ ประมาณนี้บิดละ flex ให้ดูทั่วๆก่อนลืมไปหมดเลยพักนี้เบอร์เบอร์มึนๆ โฟมแข็งกว่า flex น้อยกว่า งอได้น้อยกว่างอเยอะกว่านี้มันงอได้นะแต่รองเท้าจะเสีย แต่อันเนี้ยมันงอได้จริงๆเพราะความนุ่ม ชัดนะ คู่นี้การ transition เท้าดีนะแต่ว่าอันเนี้ยผมก็รู้สึกเช่นกันว่ารองเท้ามันไหล นะมันมีความเด้งมันมีความส่งแล้วตอนเหยียบข้างหน้าผมชอบนะแม้ว่ามันจะแบบดูนุ่มๆมันไม่ถึงพื้น รองเท้าถ้าลองที่ร้านแล้วถึงพื้นผมจะไม่เอากลับบ้านเพราะว่า ลองที่ร้านยังถึงพื้นเพราะฉะนั้นไปวิ่งจริงซึ่งมีแรงกระแทกเยอะกว่ามันไม่รอดแน่นอนอันนี้ไม่ถึงพื้นเหยียบยังไงก็ไม่ถึงพื้นนะแล้วก็ ส่งออกได้ ค่อนข้างทันใจ จะเห็นถ้าอยากดูความต่างดูตรงนี้เลย เห็นไหมว่า โฟมเดิมยุบยากกว่าแข็งกว่านะ นุ่มกว่า ไหลกว่า มันจะไหล อันนี้จะออกกลิ้ง รองเท้าแข็งจะกลิ้ง รองเท้านุ่มจะไหลนะฮะแต่ถ้านุ่มเกินไปก็จะย้วยนั่นเอง ตอนหลังเขาปรับเรื่องเอาโซมานะ ยังไม่เคยเจอปัญหาเรื่องเอาโซหลุด เหนียว ผมว่าเหนียวขึ้น นุ่มขึ้น หนึบขึ้น แต่ที่ชอบสุดคือนี่แหละ เท้าจะเอียงในน้อยทันที มีความแข็งแรงมากขึ้นทันทีจากยางก้อนแค่นี้นะ นี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้น้ำหนักสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเห็นไหม แต่อันนี้มันจะกดไม่ไป กดแล้วมันจะเข้าไปทั้งก้อนนะ จะมีความสนุกกว่า ด้านท้ายดูโฟมบางลงนะ แต่จริงๆมันเท่ากันแหละนะ มันสูงเท่ากันเพียงแต่ว่าเขาทำขอบนอกมาเพรียวขึ้นนั่นเอง นี่ประมาณนี้ การร้อยเชือกเปลี่ยนไปนิดหน่อย รุ่นแรกเป็นแบบนี้ รุ่นนี้เป็นรูธรรมดาด้านนอก ด้านในเป็นห่วง ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำมาทำไมจริงๆ การที่ร้อยห่วงแบบเนี้ยผมไม่ค่อยชอบ เพราะว่าเชือกรองเท้ามันบิด ผมเป็นคนโรคจิตชอบความเรียบร้อยนะ มันก็จะแปลกๆหน่อย heel cup heel cup คู่นี้ heel cup แข็งกว่านะครับ ล็อกเท้าจากเดิมที่อันนี้มีก้อนด้านข้าง อันนี้เปลี่ยนไปแบบปกติซึ่งเป็นนวมโดยรอบชิ้นเดียวนะ insole เป็นโฟม อัดแน่นสวยเรียบมัน เทียบกับอันเดิม อันเดิมเป็นฟองน้ำแบบคล้ายๆ OrthoLite ฮึบชัดเจนนะ insole แบบนี้จะให้ความนุ่มมากกว่านะฮะแล้วก็การตอบสนองจะช้ากว่า แล้วก็จะอมน้ำกว่านิดนึง ในขณะที่ insole แบบนี้จะให้ความแน่นกว่า ยังมีความนุ่มนะ แต่มันจะแบบความละมุนมันจะไม่เท่าแบบฟองน้ำอมน้ำน้อยนะครับ มีการตอบสนองที่ไวกว่า ก็คือเหมือนกับว่าจูนมาสำหรับอันเนี้ยจูนสำหรับโฟมที่แน่นสำหรับ forward สำหรับ Experience Flow 2 เนี่ย จูนให้ เหมาะกับโฟมที่นุ่มขึ้นนั่นเองนะฮะมันก็จะต่างกันนิดนึง นวดแล้วมันจะต้องเปลี่ยนอารมณ์อีก ซื้อรองเท้า มาวันแรกกรุณาอย่าหวดนะครับ วิ่งให้อย่าลืมนะครับ การนวดรองเท้า นะสำคัญนะครับ แล้วก็การให้เวลากับรองเท้านิดนึงนะทั้ง ไม่ใช่ว่าซื้อรองเท้าใหม่มานะฮะอยากลองผมเข้าใจนะ feel นั้นมี แต่ว่า ถ้าเราไม่คุ้นเคยนะครับ นวดนิดนึง วิ่งให้ช้าลงนิดนึง แล้วคุณจะมีความสุขมากกว่า วิ่งให้ช้าให้คุ้นก่อน เช่น การเปลี่ยน drop รองเท้าอะไรอย่างนี้ ผมมาเป็นคนเปลี่ยนรองเท้าบ่อยจะไม่ค่อยรู้สึกนะ ก็คือจะคุ้นกับการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่แล้ว แต่บางคนคือวิ่งรองเท้าคู่เดิมมาเป็นปี วิ่งรองเท้าแบบเดิมแบบว่าอาจจะเป็น drop เยอะๆ แล้วเปลี่ยนมาเป็น drop น้อยก็อาจจะไม่คุ้น หรือว่าไปวิ่งรองเท้านุ่มมาก ซึ่งไม่มีความเด้งเลย หรือว่ารองเท้าที่แน่นมาก ไม่เคยมีเด้งนะ มาเจอรองเท้าเด้งๆ เจอรองเท้าแผ่น อะไรแบบนี้ วิ่งให้ขาชินก่อน ปรับให้ชินก่อนนะ คุณจะมีความสุขกว่าการที่คุณอยู่ๆ ไปวิ่งเท่าเดิม เร็วเท่าเดิม แล้วรู้สึกว่ารองเท้าไม่โอเคเลย กลายเป็นว่าไม่มีความสุข แล้วก็ทิ้งรองเท้าไว้เลยเพราะว่ารู้สึกว่าวิ่งห่วยทั้งๆที่จริงๆแล้วคือเรายัง break in run in จะเรียกว่านวดอะไรก็แล้วแต่ไม่พอนั่นเองนะครับ อยากให้ลองกันก่อน นะให้เวลารองเท้านิดนึงนะแล้วรองเท้าจะตอบสนองคุณเอง แล้ว ใช้ไปสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวก็จะรู้ไม่ใช่ว่าใช้ไป 3 กิโล 2 กิโลแล้วบอกว่าโอ้รองเท้าห่วย หรือว่ารองเท้าดีๆอะไรแบบนี้นะ มันตัดสินไม่ได้นะครับ กับเวลาแค่นั้นนะก็ นี่ก็เป็นประสบการณ์จากที่ผมลองรองเท้ามานะ บางคู่ผมไม่แน่ใจผมลองซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ถ้าบางคู่ มันจะมีความรู้สึกที่บอกเองอะว่าอ๋อรองเท้าคู่นี้มันไม่เปลี่ยนละมันเป็นแบบนี้แหละ ก็จะรู้นะก็ อาจจะเป็นว่า ความเรื่องมาก แล้วก็ที่ลองรองเท้ามาเยอะแหละ มันจะพอเดาออกว่ารองเท้าเป็นแบบนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้ต่อไป หรือบางรองเท้า เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น เราก็รอมันนิดนึงนะ คู่นี้ มันแปลกคือเขาจูนมา คนละแบบกับ ตัว forward นะ คือ forward โฟมมันแน่น เขาก็ทำ insole นิ่ม ตัวนี้ พื้นนิ่มเขาก็ทำ insole แน่นขึ้นหน่อยนะ เพื่อให้ได้การตอบสนองที่ยังดีอยู่ เดี๋ยวรีบไปลองเลย สำหรับคู่นี้ถูกใจนะ เป็น Altra ยุคใหม่จริงๆ ลองดู ดูความนุ่มเป็นไง เคยเห็นหรือเปล่า Altra แบบนี้นะ ผมบีบคู่อื่นมันก็ไม่ใช่นะ Torin 8ก็ไม่ใช่อาการนี้มันจะก็เป็นแบบยืบแล้วก็สู้มือกว่านะมันนุ่มแต่มันก็สู้มือกว่า มันจะแน่นกว่า โอเคนะครับ สวัสดีขอบคุณที่ติดตามให้การสนับสนุนทุกช่องทางนะทั้ง Facebook YouTube Instagram TikTok อะไรก็แล้วแต่นะครับมีหลายช่องทางก็ตามกันได้นะฮะสนับสนุนได้ดูลิงก์นะครับมีลิงก์ให้ซื้อ นะมีตะกร้าให้ซื้อนะครับ เล็งกันได้นะเป็นกำลังใจกัน สวัสดีครับ